เที่ยงสี่สิบห้าพอดี
เนี่ย
เอามาแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ออนงานถักโคเคนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ แม่ออนจะถัก เสื้อ ลายใบสนคู่ที่แม่ออนถักผ่านไปนะคะ ทีนี้ อ่าพอดีมีลูกค้า สั่งเข้ามา แม่ออนได้โอกาสก็เลยต้อง อ่าพาเพื่อนๆฝึก หรือว่าอธิบายให้แก่เพื่อนๆ ได้ ดูอีกนะคะจนเสร็จงานเลยนะคะ อ่าตัวนี้จะทำได้ ไหมวีนัส นะคะสีเขียวไพร ที่ ประมาณสามร้อยกลุ่มกว่าๆนะคะก็ให้เพื่อนๆถ้าจะทำอกสี่สิบหกให้เพื่อนๆเตรียมไว้ที่สี่ร้อย สี่ร้อยกรัมนะคะสี่กลุ่มนะคะ อ่า ก็จะเหลือประมาณนิดๆหน่อยๆนะคะทีนี้ เอวอ่าอกสี่สิบหกนะคะอกสี่สิบหกแม่ออนจะขึ้นห่วงที่ร้อยสิบสองห่วง แล้วก็จะมาแบ่งเป็นช่องลายลายละเจ็ดห่วงนะคะลายละเจ็ดห่วงก็จะได้อยู่ที่สิบแปดช่องลายนะคะอ่าเรามาเริ่มมาเริ่มทำห่วงกันเลยนะคะแม่ออนจะฝึกให้ ทำห่วงนะคะ เริ่มทำห่วงกันเลย อ่าเข็ม องค์อ่า เข็มนี้แม่ออนจะใช้ที่เข็มเบอร์หกนะคะ ไหมนี้จะเป็นไหมวีนัสเส้นสิบหกนะคะ อ่าการทำห่วงก็ทำง่ายๆนะคะใช้ อ่าไหมสองเส้นมาประกบกันเอาเข็มไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็พันเข็มรอบหนึ่งแล้วก็มา มาดึงเอาเส้นไหมตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะได้เป็นบ่วงอย่างนี้นะคะ เป็นการเย็บเป็นการมัดไหมนะคะ หลังจากนั้นเราก็โซ่ อ่าโซ่แรกห่วงแรกนี้ให้ขึ้นที่สิบโซ่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบโซ่นะคะแล้วก็มาจิ้มที่โซ่แรกที่เราขึ้นนี่นะคะ อ่าแล้วก็ X เลยนะคะแล้วก็ดึงดึงรวบเข้ามาแล้วก็ขยับส้น ไหมนิดนึงนะคะเพื่อจะให้เขาแน่นๆหลังจากนั้นห่วงนี้ เป็นวงกลมนับหนึ่งห่วงนะคะนับหนึ่งห่วง ต่อไปเราก็มาขึ้นโซ่ห้านะคะ สาม สี่ ห้า พอโซ่ห้าแล้วปุ๊บ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ล้วงลงไปที่ห่วงแรกที่เราทำไว้นี่แหละค่ะ แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น แล้วก็ล้วงสอง ล้วงสองนะคะ จะได้เป็นห่วงที่สองแล้วนะคะ ห่วงที่สามไป ห่วงที่สามก็โซ่ห้าเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มพลิกงานนะคะ พลิกงาน ล้วงลงไป ดึงขึ้นมา ล้วงสอง ควักสอง ควักสอง ควักสองนะคะ ไม่ใช่ล้วง อ่า แล้วก็โซ่ห้านะคะ โซ่ห้า พันหัวเข็ม พลิกงานก่อนนะคะ พลิกงาน ล้วง ดึง ควักสอง ควักสองนะคะ ตรงนี้ทำไปให้ถึงร้อยสิบสองห่วงนะคะ ถ้าใครจะเอาอกที่สี่สิบหก เหมือนแม่ออนจะทำนี้ ให้เอาที่ร้อยสิบสองห่วงนะคะ แต่ถ้าใครจะลดลงมาก็ให้ลด ลดลงมา ถ้าสมมุติว่าเป็นอกที่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามนี้ก็ให้ลดประมาณลงมาสักสิบสี่ช่องนะคะ ให้เหลืออยู่ที่แปดสิบ อ่า เก้าสิบ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด แล้วก็เก้าสิบอะไรนี่แหละค่ะ ลดลงมาเลยนะคะ ให้ลดลงอย่างละเจ็ดนะคะ เจ็ดช่องนะคะ เจ็ดช่องต่อหนึ่งลาย ถ้าลดเราต้องลดเป็นคู่นะคะ ลดเป็นสองช่องอย่างนี้นะคะ ลดลงมา มันก็จะได้ง่ายกับการที่เราจะแบ่งแยกแขนนะคะ อาทำแบบนี้นะคะ ทำห่วงแบบนี้ไปที่ อ่า ร้อยสิบสองห่วงนะคะ อ้าว ร้อยสิบสองห่วงแล้ว ให้เพื่อนๆพยายามนะคะ พยายามอย่าให้งานเราปิ้นนะคะ อย่าให้งานเราพับเราพันนะคะ พยายามให้มันมาในระดับหันหน้าเข้าหากันนะคะ หันหน้าเข้าหากันเลยนะคะ อย่าให้งานเราปิ้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะ ก็มาจิ้มเอาหลักหลักแรกที่เราเริ่มขึ้นนี่นะคะ หลักแรกที่เราเริ่มขึ้นให้มาจิ้มเลยนะคะ พอจิ้มเสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่สามนะคะ ขึ้นโซ่สาม พอพอขึ้นโซ่สามปุ๊บพันหัวเข็มทำคอหนึ่งคอลงในห่วงแรกเลยนะคะ อ่า ลงในห่วงแรก แล้วทีนี้เราก็มาโซ่สาม โซ่สามแล้วก็ทำคอหนึ่งคอนี่ลงสองครั้งอีกหนึ่งห่วงนะคะ จะได้งานแบบนี้นะคะ จะได้งานแบบนี้ พอได้สองหลักอย่างนี้แล้ว โซ่สามนะคะ โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาทำห่วงนะคะ ทำหลักที่ห่วงนี้อีกสองห่วงนะคะเดี๋ยวแม่ออนจะทำให้ดูนะคะ เพราะแม่ออนทำผ่านมาแล้วตรงนี้ ขึ้นหลัก พอขึ้นหลักสองหลักปุ๊บมันจะทำอย่างนี้นะคะมันจะทำเหมือนกันหมดเลยแต่ละงานนะคะรอบแต่ละรอบ โซ่สามพันหัวเข็ม ทิ่มลงไปที่ห่วงนะคะ ได้หนึ่งหลักแล้วก็พัน ทิ่มลงไปดึงขึ้นให้มันได้ห่วงนี้ได้สองหลักนะคะ ห่วงนี้ได้สองหลัก ห่วงแรกได้สองหลักนะคะ โซ่สาม มาห่วงที่สองเลยค่ะห่วงที่สองก็พันหัวเข็ม ทิ่มลงไป ทำหลักสองหลักนะคะ ทำหลักสองหลักก็จะได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็โซ่สามหนึ่งสองสาม ทำหลักเหมือนเดิมลงห่วงนี้นะคะห่วงถัดไป อีกสองหลักนะคะอีกสองหลัก อันนี้แม่จะทำใบเลี้ยงนะคะของแม่จะทำใบเลี้ยงให้อีกสองหลักแล้วก็พันหัวเข็ม ทิ่มอีกหลักหนึ่งทิ่มอีกห่วงหนึ่งนะคะห่วงกลางนี้จะใช้อยู่ที่สามหลักนะคะ อ่าลงไปสามหลักเลย ลงไปสามหลักเลยนะคะแล้วทีนี้ก็พันหัวเข็มมาอีกห่วงหนึ่งห่วงนี้จะใช้อยู่ที่สองหลักนะคะ อ่า นาน ก็จะได้หนึ่งสองสามสามห่วงนี้สามห่วงนี้จะได้อยู่ที่เจ็ดหลักนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะทีนี้พอสามห่วงปุ๊บ พันหัวเข็มนะคะพอได้เจ็ดหลักแล้วเราก็พัน ทำโซ่สองพันหัวเข็ม พอได้เจ็ดหลักติดกันแล้วพันหัวเข็มทีนี้เราจะมาล้วงลงที่เดิม ตรงนี้จะเริ่มเป็นใบแยกนะคะล้วงลงที่เดิมอีกสองหลักนะคะ งานจะเริ่มแยกอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ พันหัวเข็มต่อเลยค่ะอีกห่วงนี้ห่วงถัดไป ห่วงถัดไปอีกสองหลักนะคะ ห่วงถัดไปอีกสองหลักปุ๊บ พันหัวเข็มมาห่วงถัดไป ห่วงนี้ต้องใช้สามหลักนะคะ ใช้สามหลัก อ่าได้สามหลักแล้วทีนี้ห่วงถัดไป ห่วงถัดไปใช้สองหลักนะคะ ใช้สองหลักปุ๊บ นั่นงานเราก็จะมาอย่างนี้นะคะ ใบฝั่งนี้เจ็ด ใบฝั่งนี้เจ็ดนะคะแล้วก็จะเป็นแถวกั้นสองนะคะอ่ามันก็จะเป็นช่องละเจ็ดห่วงพอดีนะคะตามที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทีนี้ พอได้ใบเลี้ยงแถวแรกแล้วนะคะทีนี้มาหลักกั้นก็โซ่สาม โซ่สามมาห่วงถัดไป โซ่สองอ่าหลักสองลงสองหลักนะคะลงสองหลัก โซ่สาม ลงอีกหนึ่งห่วงอีกสองหลักนะคะอีกสองหลัก อ่า อย่างนี้นะคะทีนี้ก็โซ่สามเหมือนเดิม มาแล้วนะคะทีนี้ห่วงถัดไป ห่วงถัดไปโซ่สอง ห่วงถัดไปโซ่สามทำสองหลัก พันหัวเข็มห่วงถัดไปทำสามนะคะลงสามหลัก ลงสามหลักเลย อ่า ห่วงถัดไป ลงสองหลักนะคะ อ่าลงสองหลัก อ้าว เมื่อเราได้ที่เจ็ดหลักแล้วเจ็ดหลักในสามห่วงนะคะจะมาไว้เจ็ดหลักในสามห่วง เราจะโซ่ขึ้นที่สองนะคะเป็นเป็นโซ่กั้นที่สองพันหัวเข็มแล้วเราลงที่ห่วงเดิมนะคะตรงนี้จะทำใบแยกอีกฝั่งซ้ายแล้วนะคะทำใบแยกฝั่งซ้าย อ่า อีกสองหลักปุ๊บในห่วงเดิมนะคะ มันก็จะกลายเป็นห่วงที่สามนี้เป็นสี่หลักนะคะเนี่ยอย่างนี้ เพื่อนๆคงพอเข้าใจนะคะพันหัวเข็มแล้วทีนี้ต่อห่วงต่อไปเลยนะคะห่วงถัดไปนี้ห่วงกลางจะเป็นสามหลักนะคะเป็นสามหลัก อ่าเป็นสามหลักปุ๊บพอห่วงที่สามมาสองหลักนะคะ สองหลัก โอเค นี่นะคะใบเลี้ยงเขาก็จะอยู่ ฝั่งละ ฝั่งละ เจ็ดหลักนะคะแล้วก็จะมีโซ่กั้นที่สองก็จะเป็นฝั่งละเจ็ดหลักนะคะนี่ตรงนี้ ทีนี้พอได้แล้วเราก็โซ่สามนะคะหนึ่งสองสาม พันหัวเข็ม มาช่องติดกันเลยอีก สองหลักนะคะลงอีกสองหลัก อ่า แล้วพอสองหลักปุ๊บโซ่สามนะคะโซ่กั้นนี้สาม พันหัวเข็มลง ห่วงถัดไป อีกสองหลักนะคะ อ่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเป็นลายหลักกั้นนะคะ กั้นใบไว้นะคะลายหลักกั้น ทีนี้ พอได้ลายหลักกั้นปุ๊บเราก็โซ่สามมา มาทำใบทีนี้ทำใบนะคะ ทำใบก็จะเริ่มที่ห่วงแรกต่อจาก ต่อจากห่วงหลักมาก็ ห่วงแรกก็สองหลัก ห่วงที่สอง สามหลักเลยค่ะสามหลักนะคะ ลงที่สามหลักนะคะ อ่า พอห่วงที่สามมาปุ๊บลงสองหลักนะคะ อ่าลงสองหลักเลยก็จะได้เป็นเจ็ดนะคะเหมือนเดิมนี่ แล้วหลังจากนั้น โซ่สองนะคะพันหัวเข็มจิ้มลงห่วงเดิม เราจะแยกใบแล้วค่ะตรงนี้จะมาถึงการแยกใบนะคะ ก็โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มลงสองหลักนะคะที่ห่วงเดิม ต่อไปห่วงต่อไปเลยนะคะห่วงนี้เป็นห่วงที่สามของแต่ละใบต้องใช้ที่ สามหลักนะคะลงที่สามหลักเลย อ่าลงที่สามหลักได้ห้าแล้วใช่ไหมคะพันหัวเข็มมาอีกห่วงหนึ่ง อ่าลงสองนะคะ อ้าวเขาก็จะได้เป็นเจ็ด ฝั่งละเจ็ดนะคะนี่คือใบเลี้ยงเขานะคะทีนี้พอเราได้ใบแล้วหนึ่งช่องลายแล้ว เราก็จะมาโซ่สาม เราก็จะพันหัวเข็มลงช่องต่อไปติดกันเลยนะคะ ที่ สองหลักนะคะนี่เขาเรียกว่าต่อไปก็จะเป็นลายหลักกั้นนะคะก็จะกั้นไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็โซ่สามนะคะโซ่สามลงอีกช่องติดกันไปเลย ช่องติดกันไปเลยที่ สองหลักนะคะ สองหลักนะคะอ่าติดกัน นี่ก็จะได้เป็นลายกั้นนะคะก็จะกั้นประมาณนี้นะคะนับลายกั้น กับนับ ช่องใบเลี้ยงก็จะได้เจ็ดเจ็ดห่วงพอดีนะคะ อ่ามันก็จะไปรวมกันเบ็ดเสร็จก็จะได้เป็นสิบแปดช่องลายนะคะ อ้าวทีนี้ก็โซ่สามนะคะ ลงห่วงต่อไปที่สองหลักนะคะ ลงห่วงต่อไปที่สองหลัก แล้วก็พันหัวเข็มลงห่วงกลางนี้สามหลักนะคะ อ่าสามหลัก แล้วก็มาลงห่วงถัดไปนี้สองหลักนะคะ ห่วงถัดไปนี้สองหลัก อ่าแล้วก็พอนับได้เจ็ดหลักแล้วเราโซ่สองนะคะเป็นโซ่กั้นแยกใบเลี้ยงนะคะเราทิ่มลงที่ห่วงเดิมอีกสองหลักนะคะจะเริ่มแยกนะคะตรงนี้อ่า หลังจากนั้นพันหัวเข็มลง ห่วงถัดไปอีกสองหลักนะคะ อ่า พันหัวเข็มลงห่วงถัดไปอีก อ่า ตรงนี้พันหัวเข็มลงห่วงถัดไปนี้ต้องเป็นสามหลักตรงนี้สามหลักนะคะ อ่า แล้วห่วงถัดไปนี้สองหลักนะคะ อ่าสองหลักปุ๊บ อ่าได้อีกแล้วหนึ่งหนึ่งช่องนะคะหนึ่งช่องดอกช่องลายช่องใบเขา พอได้เกตแล้วเราก็โซ่สามนะคะอ่ามา อีกหนึ่งห่วงนี้เราลงที่สองเป็นห่วง อ่าลายกั้นนะคะห่วงลายกั้นพอได้สองปุ๊บเราก็โซ่สามนะคะ พันหัวเข็มลงอีกห่วงหนึ่ง อ่าสองหลักนะคะสองหลัก อ่าสองหลักเลย สองหลักเป็นโซ่กั้นนะคะนี่ก็เริ่มเป็นลายนะคะลายกั้น อ่า